นายถวิล ศรีจันลาน ปัจจุบันอายุ 74 ปี เป็นเกษตรกรในพื้นที่บ้านน้ำขาว หมู่ที่ 3 ตำบลกายุคละ อำเภอแว้ง จังหวัดนราธิวาส จบการศึกษาในระดับมัธยมศึกษาจากโรงเรียนบ้านแว้ง ชีวิตครอบครัว สมรสกับนางอุไรศรีจันลาน มีบุตรชาย1คน บุตรสาว2คน นายถวิลเริ่มต้นปลูกส้มโชกุนครั้งแรกเมื่อปีพ.ศ. 2544 โดยได้รับต้นพันธุ์จากเกษตรอำเภอแว้งในขณะนั้น คือนายวันชัยบุญมาจำนวน 10 ต้น แล้วได้ศึกษาหาความรู้ดูแลรักษาเป็นอย่างดี จนในปีพ.ศ. 2548 ด้วยความพยายามใส่ใจดูแลรักษาส้มโชกุนที่ปลูกเป็นอย่างดี ทำให้ส้มโชกุนเริ่มให้ผลผลิต จากความประทับใจในรสชาติของส้มโชกุนชุดแรกที่อร่อย เข้มข้น หวานอมเปรี้ยว และมีกลิ่นหอม ต่างจากส้มที่เคยซื้อรับประทานจากท้องตลาดทั่วไป ทำให้นายถวิลและครอบครัวเริ่มขยายพันธุ์ส้มโชกุนตลอดจนเพิ่มพื้นที่ปลูก จนปัจจุบันมีพื้นที่ปลูกส้มโชกุนทั้งหมด 4 แปลง รวมกว่า 30 ไร่ ด้วยวิสัยทัศน์ที่ก้าวไกล ไม่ยึดติด และกล้าปรับเปลี่ยน นายถวิลเล่าว่า เดิมตนเองและครอบครัวมีอาชีพทำสวนยางพาราเป็นหลัก แต่ด้วยความผันผวน และไม่แน่นอนของราคายางพาราทำให้ตนเองพยายามศึกษามองหากิจกรรมทางการเกษตรและพืชทางเลือกมาทดแทนอยู่เสมอ หลังจากตนเองและครอบครัวมีโอกาสได้ไปดูงานที่สวนส้มโชกุนอำเภอยะหา จังหวัดยะลา ซึ่งเป็นสวนส้มโชกุนขนาดใหญ่ที่ปลูกเพื่อการส่งออก มีการจัดการสวนที่ดี จึงเป็นแรงบันดาลใจสำคัญทำให้ตนเองเห็นถึงความเป็นไปได้ ตัดสินใจปรับเปลี่ยนสวนยางพาราจำนวนหนึ่งมาปลูกส้มโชกุน เพราะมีความมั่นใจจากรายได้หลักแสนของสวนเดิมที่ปลูกเพียงไม่กี่ต้นหน้าบ้าน นายถวิลนอกจากจะเป็นเกษตรกรที่มีความขยัน มุ่งมั่น ไม่ย่อท้อต่อปัญหาอุปสรรคแล้ว ยังเป็นแบบอย่างของเกษตรกรที่รู้จักการพัฒนาตนเองอย่างสม่ำเสมอ มีการศึกษาหาความรู้ ตั้งข้อสังเกต ทดลองหาวิธีการใหม่ๆ มาปรับใช้ในการพัฒนาการทำงาน ด้านการเกษตรของตนเองอย่างต่อเนื่อง ที่สำคัญ นายถวิลยังยึดมั่นในเรื่องของการผลิตเชิงคุณภาพเสมอมา ปัจจุบันนายถวิลศรีจันลานและครอบครัวได้ร่วมกันพัฒนาสวนส้มโชกุนให้มีคุณภาพ ปลอดภัยตรงตามความต้องการของผู้บริโภค ลดการใช้สารเคมี โดยหันมาใช้วิธีการห่อผลด้วยถุงตาข่าย เพื่อช่วยป้องกันแมลงศัตรูพืช จนได้รับการรับรองมาตรฐานการผลิตทางการเกษตรที่ดีจากกรมวิชาการ หรือ GAP ในปี 2563 ลดการใช้ปุ๋ยเคมีด้วยการใช้ปุ๋ยคอกและปุ๋ยหมักเพื่อปรับสภาพดิน ติดตั้งกล้องวงจรปิดพลังงานแสงอาทิตย์ เพื่อติดตามความเคลื่อนไหวภายในสวนผ่านโทรศัพท์มือถือ พัฒนาการตลาดการประชาสัมพันธ์ ผลผลิตและกิจกรรมการเกษตรผ่านช่องทางออนไลน์ มีการพัฒนาบรรจุภัณฑ์ ฉลากสินค้า การันตีคุณภาพผลผลิตโดยการรับเปลี่ยนคืนสินค้าให้ กรณีผลผลิตเสียหายไม่สามารถรับประทานได้ เพื่อดูแลความพึงพอใจของผู้บริโภค มีการทดลองศึกษาหาระยะปลูกที่เหมาะสมสำหรับการปลูกส้มโชกุน หาวิธีการเพื่อลดการใช้สารเคมีในทุกขั้นตอนการผลิตเท่าที่เป็นไปได้ เช่น การห่อผลในระยะที่เหมาะสมเพื่อป้องกันแมลงวันทอง การหาวิธีกำจัดหอยทากโดยไม่ใช้สารเคมี มีการจัดการพื้นที่ให้เกิดประโยชน์สูงสุด และมีการเกื้อกูลกัน เช่น เลี้ยงไก่ไข่ แพะ วัว เพื่อลดต้นทุนด้วยการนำมูลมาใช้ในกิจกรรมการเกษตร การปลูกและจำหน่ายต้นพันธุ์มะนาว ต้นพันธุ์ส้มโชกุน การเลี้ยงปลาเพื่อเสริมรายได้ นอกจากนี้ยังให้ความสำคัญในเรื่องการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อม เช่น การอนุรักษ์แหล่งน้ำธรรมชาติ มีระบบการบำบัดน้ำเสียก่อนปล่อยน้ำจากโรงยางสู่แหล่งน้ำธรรมชาติ มีการปรับใช้เทคโนโลยีโซลาร์เซลล์ในการทำการเกษตร มีการเกื้อกูลธรรมชาติแบ่งปันผลผลิตบางส่วนให้นกกระจิบและกระรอกได้ใช้เป็นอาหารโดยไม่ใช้สารเคมีในการกำจัด มีการปลูกไม้ป่า ไม้ใช้สอย ปัจจุบันอายุกว่า 20 ปี มีการจดบันทึกข้อมูลการเกษตร เพื่อนำมาใช้ในการวางแผนการผลิตอย่างต่อเนื่อง นอกจากนายถวิลจะเป็นเกษตรกรผู้ปลูกส้มโชกุนคุณภาพ ที่มากด้วยประสบการณ์กว่า 20 ปี จนเป็นที่ยอมรับของผู้บริโภค และสามารถจำหน่ายผลผลิตในราคากิโลกรัมละ 100 บาท มาอย่างต่อเนื่องยาวนานแล้ว นายถวิลยังเป็นอดีตประธานกลุ่มออมทรัพย์กลุ่มน้ำยางบ้านยะกา และประธานเครือข่ายสถาบันเกษตรกรชาวสวนยาง จังหวัดนราธิวาส ดำเนินกิจกรรมการทำยางแผ่นคุณภาพ มาตั้งแต่ปีพ.ศ. 2537 จนสามารถสร้างงาน สร้างอาชีพ และรายได้ให้กับสมาชิกในชุมชน สามารถบริหารจัดการเงินกว่า 20 ล้านบาท แม้ว่าปัจจุบันด้วยอายุที่มากขึ้นของนายถวิลทำให้ได้มีการยกเลิกกลุ่มไปแล้วเมื่อ 5 ปีที่ผ่านมา แต่นายถวิลก็ยังคงผลิตยางแผ่นอย่างต่อเนื่อง แม้ว่าเกษตรกรส่วนใหญ่ในพื้นที่จะไม่มีการทำยางแผ่นกันแล้วก็ตาม นี่คงเป็นอีกสิ่งหนึ่งที่ยืนยันได้ถึงความมุ่งมั่นและยึดถือในเรื่องของการทำการเกษตรเชิงคุณภาพ โดยไม่หวาดหวั่นต่อปัญหาและอุปสรรคของนายถวิลศรีจันลาน เกษตรกรต้นแบบท่านนี้ได้เป็นอย่างดี 60 ปีที่ผ่านมาด้วยความรักในอาชีพการเกษตร ความขยัน และทุ่มเทฝ่าฟันอุปสรรค นายถวิลสามารถต่อยอดต้นทุนการเกษตรของครอบครัวที่มีเพียง 20 ไร่ เก็บหอมรอมริบ จนปัจจุบันมีพื้นที่การเกษตรเป็นของตนเองรวมกว่า 200 ไร่ นายถวิลจึงถือเป็นแบบอย่างของเกษตรกรที่ประสบความสำเร็จ สามารถสร้างรายได้จากการดำเนินกิจกรรมต่างๆ ด้านการเกษตร ไม่ว่าจะเป็นสวนยางพารา สวนส้มโชกุน การเลี้ยงแพะ การทำสวนมะนาว การเลี้ยงปลา และการเลี้ยงไก่ไข่ เป็นเงินกว่า 1 ล้านบาทต่อปี แต่นายถวิลก็ยังคงยึดมั่นในวิถีชีวิตแบบพอเพียง สมถะและเรียบง่าย ทุกวันนี้ยังคงมีความสุขกับการเรียนรู้ การทดลองปลูกพืชใหม่ๆ และส่งต่อให้ลูกหลานได้เข้ามามีส่วนร่วมในการพัฒนาการเกษตร ให้ทันยุคทันสมัยอีกด้วย นับเป็นเกษตรกรต้นแบบที่ควรค่าแก่การยกย่อง และเป็นแบบอย่างที่ดีของสังคมสืบไป